พลอยเลี้ยงลูกแบบใน Gen นี้เลี้ยงยากไหมคะ
พลอยว่าก็ตอนแม่เราเลี้ยงเราก็อาจจะรู้สึกว่ายากเหมือนกันนะแต่แต่เราอาจจะยากตรงที่โลกมันเปลี่ยนเร็วอะค่ะมันโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกอย่างมันวิวัฒนาการไปเร็วมากศัพท์บางศัพท์ของเขาหรืออะไรที่เขาเขาเทรนอยู่เขารู้เขาเข้าใจเราก็ตามไม่ทันบางเรื่องเงี้ยบางทีลูกพูดกันพูดอะไรนะแบบขออีกทีพูดว่าอะไรนะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เขาคุยภาษาอะไรหนูคุยภาษาอะไรกัน
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ชิโน่พูดเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> โยนให้พี่
ไม่ครับจริงๆที่บ้านนะครับ เหมือนแบบชิลลี่ชอบพูด like คำเยอะครับ เหมือน sigma skibidi อะไรแบบนั้นนะครับชิลลี่พูด like ทุกครั้งเลยครับ
Sigma แปลว่า
I'm so sigma อะไรแบบนั้นเหมือนแบบดีมากครับ
so sigma คือรู้สึกดีมาก
เราดีมาก ใช่ครับ
ครูอะไรเงี้ยเหรอลูก
เป็นดีแปลว่าดี
อืมอะไรแบบนั้นนะครับ
ดีแปลว่ารู้สึก
อืม
great อย่างเงี้ยเหรอเหมือน
ใช่
great I'm great อย่างเงี้ยเหรอ
หรืออะไรก็ได้แบบอันนี้ sigma มากคืออันนี้ดีมาก
อันนี้ rush
อืม ใช่
yes
อ๋ออันนี้ rush คือ sigma เคยได้ยินแสนดีลูกของพี่โอภักจีราพูด
ครับ
skibidi เนี่ย
Skibidi Toilet
ฮะ
Skibidi Toilet.
แปลว่าไม่ดีค่ะ
ถ้าศัพท์พวกนี้หนูได้มาจากไหน
เอ่อ social media
อ๋อโซเชียลมีเดียแต่ว่าใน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 โรงเรียนเขาไม่ได้ใช้กันไม่มีใครพูด skibidi
อืม ไม่ไม่ได้สอนแบบโรงเรียนไม่ได้สอนแต่ว่าก็เพื่อนก็พูดกัน
ไม่ได้สอน
แม่พลอยโดนคำไหนแล้วงง
งงบ่อยมากบางทีแบบ let me cook หมามีอะไรเงี้ย cook แต่ว่าหนูจะไปทำอาหารเหรอหรือบางทีแม้แต่คำว่า
ค่ะ
cook เขาบอกมามีออกเสียงผิดอะไรนะที่ต้าบอกมามีอ่ะบางทีเขาบอก I'm cook ก็มีหรือ let me cook ก็ไม่เหมือนกัน
อืม cook ดีแปลว่า C O O K แต่ว่าถ้าไม่ดี it's C O O K E D
ใช้ตอนไหนได้อะ
ถ้าเกิดทำ exam แล้วก็แบบเราคิดว่าเรา fail เราก็ I'm cooked แต่ว่าหนูเห็นแบบคนที่แบบ cook ไม่พอเขาก็บอก I'm burned
ไม่มีใครบอกอะ
มีอีก
no there is
ไม่มีใครพูด
จะใช้
ล่าสุดเขาขอแม่ไปดูอะไรนะ
Bibbidi bobbidi boo
ใช่ไม่คิด
ชิโน่ก็ไม่รู้นะเนี่ย
ฮะ
หนูพูดผิดค่ะจริงๆบีหนูไม่รู้ชื่อพูดชื่อเขายังไงแต่มันยาวมาก
มันคืออะไร
นักร้องค่ะ
นักร้องชื่อว่า
Bibbidi Bobbidi Boo แต่หนูจริงๆมันเป็นชื่ออีกอันนึงแต่หนูลืม